ป้าดเหลืองอุ้ย
โอ้ตัวเหลืองอุ้ยไปดูไต่ใบไผ่
ตักมันก่อน
โอ้ยมดแดงเดินบัง
พูดนะ
หวานสุดแล้วพี่
อืม อืมเห็นบ่ งามมัว
เนื้อหลายเนาะ
เนื้อเยอะนะ
เนื้อเยอะนะเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกๆท่าน มื้อนี้มาพอกันอีกแล้วพี่น้องป้าไผ่
วันนี้ แม่ค่ะขอขออยู่ป่าป่าไผ่หัวนาคือเก่านะคะพี่น้องบ่ได้มาโดดแล้วเนาะบ่าวต้นเนาะ
อยู่หัวนา นี่พี่น้อง เอาจังใดไปลุ้นน้ำกันพี่น้องจักสิหมานคือประมาณมื้อนี้
มื้อนี้ก็อากาศครึมๆนะคะพี่น้อง
ครับผมเอาจังใดไปลุ้นเลยพี่น้องไป
มาค่ะพี่น้อง
เห็นแล้วบ่ตาจิแลม
พอแล้วมีแต่อัน อันนอเขาเอิ้นนอตาเต่าเนาะค่ะพี่น้อง
ครับผม โอ้
หน่อไม้
ย
หน่อไม้กิมซุง ก็สิอ่ะหาลังอันนี้ก็สิเอิ้นบ่คือกันเนาะหาลังอัน หาลังอันจังหวัด
นี่เราเนี่ยติดกับไก่
อือฮึ
หนอนอ่อนนะ
หน่อใหญ่เนาะบ่าวต้นเนาะ แก่แล้วนะคะจะสร้างอะไรกันนี่ พี่น้องเสียง <laughs> เสียงใบไผ่
บอกไง
เขาก็เสียวแต่อ่อนๆเพิ่นตัวเนาะ เอาแก่ไปก็
เอาทีมกันสิ
เอากิน
โอ้ยปวดอ่ะ
<laughs> มัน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  บ่มันจังไดขออยู่นี่คักๆเนาะพี่น้อง
ใครก้อนเท่านี้
อันนี้กัน เอาเชี่ยเดียวสองนอบ่ได้บ่เบาตัว
อืมอย่าเอาหลายลูกหลายมันที่ขาดเครื่องนี่ขาดแล้ว
<laughs>
นะ อุ้ย
ขาวจั๊ว
แกงเลยพี่น้องเด้อ แซ่บพี่ยังเอาเอาอีกตามนั้น
มองเดียวอยู่เนาะบ่าวตัวเนาะ
สามเลย
หืมเชียงใหม่ บุ้ย
เอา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 ข้างนั้นนะ พาดอีกหนึ่งทาง <laughs> น่ะอือ อือ อุ้ย
หนอ
เอา เดี๋ยวเอาแล้วเอามาเบิ่งกันนะ
ปิดเลยกัน เอาแม่นหยังล่ะนี่
จะตั้งขวด
ตาขวม
เออ
นี่พี่น้อง สามหน่อ หนึ่งก็ผ่านไป
อืม
นี่ คือจัง บักนัดนี่แหละพี่น้องอันนี้
เป็นไม่ตายตอนนั้น
มันถึงตา สนิทว่าท่านยังไงปานไหนเด้อค่ะ แต่ว่าก็สิเอาไปละโดนเพื่อสิได้มาเนาะบ่าวเนาะ
โอ้โหว่านว่าน
โอ้
จะแนมบ่คุบเนาะ
ตึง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 เอา
ยังไงสาวจะแนม <laughs>
พี่น้อง
ปาดหอกไง พูดอะ <laughs> เฮ้ยเกี่ยวมาเกี่ยวมา
พี่น้อง หน่อเดียวอิ่มเลย
ปาด มันสองนอนว่ะสาวจะแนมมันนั่งดินนะโอ้พูดอะเดี๋ยวอุ้ยอุ้ย ปาด งัดออกมางัดออกมา
เอาถุงมือ ว้าวดู
อ๋อ
ว้าว สามหน่อ
สามนอนโอ้
อุ้ยพี่น้องอุ้ยสาวจะเลี้ยงสะอ่อนแห้ง พี่น้อง
ปัดปัดออกให้พี่น้องเบิ่งไง
ขออนุญาตดีใจนะคะพี่น้อง พอต้นยังมีอีกอยู่บ่ มาต้นไป
ฮะ
มาต้นเอา
ว้า
ไปมาต้น
ฮะ
ต้นเป็นคนเอาแล้วค่ะพี่น้องมันน้อยไง แต่ทีนี้ยันปากประกาศ
โอ้ยไงครับพี่น้อง
เราเซียนเห็ดนะเราไม่เซียนหน่อไม้นะคะแต่ว่าก็ เอาได้อยู่ค่ะ ของแซ่บ
ของอร่อยเลยนี่พี่น้อง
ของแซ่บค่ะ
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ยมาตรงขออนุญาต ปักมันก่อน โอ้ ก็เป็นตาเต้าแหละพี่น้องแต่ว่าเพิ่นนอนไงเพิ่นอยู่ใต้ดินนี่ที่เป็นนางดินเลยนะ
แม่นบ่ อันนั้นนางดินมันนี่บ่ต้น
อืมตาเต้า <laughs> นางดินนั้นต้องเป็นนอนี่
โอ้โห
เออเดี๋ยวอุ้ยหุยพุ่นพี่น้องเบิ่งอันนี้เฮ็ดจังได
อันนั้นอีหยังบ่ต้นหากบ่
ฮะ
หากไม้ไผ่บ่
ไม้ไผ่ มันเป็นไม้ไผ่นี่ตอนนั้นไม้ไผ่ล้มลง เฮ็ดจังไหนวะ ขาดเนี่ยบ่ล่ะ
บ่ต้นบ่ต้น เออเออ เออ หมดแดงเกิด
อดเอาอดเอาห้ามดิ้น
หมดแดงกันหลัง โอ้เออเออเออ
อดเอาอดเอา
เรียกว่าต้น
อดเอาโอ้ยสองเนาะ
สอนน้องใหม่ก็สอน
เฮ้ยอีกอันนึง พุ่นน่ะโอ้ยนี่พี่น้องพุ่นนะ อันนี้เพิ่นเพิ่นเป็นนอบ่
นอบ่ ตาเต้าบ่ว่าตัวนี้นอคือยังนอนี่ล่ะ
เอ๊ะ
มันก็นอน่ะล่ะ
นอเต่าบ่
<laughs> ก็นอใหม่คือกันเด้อ ตาตรงสีก็ หวานเสียเด้อพี่น้อง
ของอร่อยเลยนี่
ว้าด
อืม เฮ้ย สามนอของเราอ่ะ นี่ไงโอ้ย
เอ้ย เอาซะเอาตัว ลงมาลงมาลงมา ปลาสามหน่อเต็มกระสาเลย ปกแล้วนะว่าจะ ก่อนนี้มีอยู่แต่ว่าน้อยหลายเนาะมาตัวเนาะ อันนี้ก็สิได้อยู่
นี่ นี่นี่ อ่ะ เอาลงกัน
อ๋อเคลียร์ขี้ดินใส่กระสาเจ้าของมาด้วยนะ
ไว้กัน เปลี่ยนหนุดหน่อยกันพี่น้อง
นอบ่ว่าตัวหรือตาเต่า
ได้อยู่ จัก อ่าแหม อิหยังบุ
อ๋ออีหยังก็น้องใหม่ตัวนั้น
อิหยังนะพี่น้องรู้จักบ่พี่น้อง
จังได๋จะว่าอีหยังพูดแล้วว่าซั่น
นั่น
โอ้ยเอาคือจังนอนนี่เนาะบ่าวต้นเนาะ
อิหยังบุ
พี่อันหนึ่ง
ไปไปเลย
พี่ อื้อ เห็นบ่พี่น้อง
อืมมันอยู่ใน
อืม
มันก็ได้
เพิ่นยาวกว่านี้จังเอา
ได้อยู่หรือเปล่านะ
แต่ว่าก็ พอกินแล้วล่ะแต่ว่ามันอยู่เลิก
ยัง ว่าแต่สิปาดนี่ นี่นอน
ทางนี้ก็เคลียร์ออกบ่บ่ต้นดิน บ่ เห็นอันอันนี้มันอยู่บ่บ่ต้น
เห็นอยู่นี่แหละตอนนั้น นี่ แกงห่อนๆแต่กินยากยาก <laughs> ลวกปาก <laughs> แซ่บนะพี่น้องแกงห่อน
คันบ่ฮ้อนก็สิบ่แซ่บเนาะพี่น้อง เป่าเอา อากาศฝนตกตกจังสี่กะกินแซ่บทันแล้วแกงหน่อไม้เนาะว่าตัว
เสียบสาวนี่ อืมคือออกยากสาวนี่
ถ้าอยู่เลิก ได้บ่ล่ะว่าต้น
ไหน
ได้ปลาเดียวต้องเอา
เดี๋ยวขุดออกเอา ไม่ใช่สิดิน
อืมอืมไปเคลียร์มาใส่พี่น้องข้างนอก
อืม อืมอืม เห็นไหม เห็นไหมพี่น้อง
โอ้ออกแล้วนั่นมาต้น โอ้ยหน่อบักไง
ไอ้คือดินเนี่ย
ป๊า ดค่ะ อือ
อืม
อือ อือ
เนี่ย
จักบาทแน่
งามหนึ่งคนนะ
อือเพื่อสิได้นอน
อืม
เด้อ
อ๋อ
พอต้นเห็น ตาเต้าคือเราบ่บ่าวต้น
มึงเนี่ย
คือว่านอเลย นอเลยว่าซั่นนอพะเยา
หน่อพะเยาตาเต่าพะเยา อืมไงครับ โอเค ปวดใช่ไหม
<laughs>
ไง ด้วยกัน โอ้โห
อ้าพี่น้องพี่เดี๋ยวพี่แม่หอยอ้นตัวนันตันอยู่
เนี่ย เนี่ย
ยังล่ะ ป้า ยังบ่ต้นป้าสอง สองงอค่ะพี่น้อง
ขนาดฟ้า
ป้า
เหลืองอุ้ย
ตัวเหลืองหุ่ยเพิ่นอยู่ใต้ใบไผ่
ใจไม่ไฟเลย
บ่ต้น เอ้า จัดการ อือ
เหลืองอุ้ยหุยเนี่ย
เหลืองอุ้ยหุย
เป็น
ผลจุ๊ๆอีกแล้ว
ปานเฮ็ดแบบสาวจังเลย
ปานเห็ดเอาที
เอาเสียมมากก็ดีกันนี่พี่น้องแต่ว่าบ่ถนัดเนาะตอนนี้
บ่ถนัดกับพี่น้อง ขออภัยหลายๆบ่ถนัดเสียมเนาะถนัดไผถนัดมันเนาะค่ะพี่น้อง
พกพกยาก บ่ถนัดงานพกยาก
เสียบบ่ได้บ่ถือหูเก่าจักเที่ย
นี่ มา
ว้า
นี่ นี่
ว สะอ่อน
นี่
ไม่ยังล่ะ
ไง เอามา โอ้ใหญ่
ต้น แต่บ่ที่เราเห็นอัน
นี่แหละ
ปลายเพิ่นมาหันนี่
นี่เห็นใบกระดุม นี่
ย่างขึ้นมาเอาเดินๆป๊า
บักใหญ่
บักใหญ่
อืม อืม <laughs> ปอกความกันนะพี่น้อง
อื
เพิ่นสิเพิ่นสิใหญ่บ่เอา
ม บ่แม่นหน่อไม้อันนั้นสิปอกคือจั่งกันบ่บ่
คือกันแหละตอนนี้
แตกต่างกันกับหน่อ
อืมบัว
อืม เนื้อหลายเนาะ
งามมัว เนื้อเยอะนะ
อ๋อเนื้อเยอะนะเนี่ย
หวานเจี๊ยบ
โว้ย
<laughs> ต้องผลงาน โอ้ยมือนี่มึงเนี่ยตามแน
ปาดพูนตะกร้าเลยค่ะพี่น้อง
งามมากสมกับคำล่ำลือล่ำลืออีหยังบ่พี่น้อง
เหียแตกเหียแตนหมุนป้าไปค่ะพี่น้อง
<laughs> ครับผมมือนี่ หมานแน่จักหน่อยพี่น้อง ฟังพุ่นมีคนมาสับอยู่แล้วเห็นห้อยอยู่
อืมธรรมดาละแบ่งกันกินเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
เอ้าจังไดตุ่มตะลุยกับสาวจันแรมสิได้ลาไปก่อนเลยพี่น้องพุ่นน่ะไปปอกหน่อไม้ก่อน
หนักว่ะพายเซ่เลยค่ะมือนี้
ต้มไปกินกับ แซ่บๆนะต้ม กินกับกะปิแกงกระแทบพี่น้อง <laughs> เอ้าจังไดตุ่มตะลุยลาก่อนเด้อมื้อนี้ก็ได้
<laughs> พอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตาแซมเฮา